อ่าใครอยากให้ติและคุณแม่ทำ challenge อะไรสนุกๆอีก คอมเมนต์แนะนำและขอกันมาได้เลยครับ กลับมาแล้วกับขันติกองซุมดูรายละเอียดได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ
ตีเร็ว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 หวยจะออกแล้ว
มาแล้วแม่โอ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ
ว้าว
คลิปนี้นะครับเราจะมาทำคนโชคดี
vs คนโชคร้าย
มาดูกันนะครับว่าใครจะโชคดีโชคร้าย แต่ใครอยากโชคดีเนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ขอให้โชคดีตลอดทั้งปีเลยครับ เปิดเลยแม่เร็ว เลขเดียวแบบจุกๆเลยแม่เอาให้รางวัลที่หนึ่งทั้งหมดเลย
แม่ก็ซื้อใบเดียวไม่รู้จะถูกหรือเปล่าซื้อไว้ลุ้นนะลูก
รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนเลขที่ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า
คติแม่ถูกหวยคติแม่ถูกหวย
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยแม่ถูกหวยลูก
มันมันซื้อมาต้องหลายใบอ่ะทำไมไปออกเก้าแม่ใบเดียวได้ไงอ่ะ
คติแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวแม่พาไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์
ขอกินหวยก่อนเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวแม่ช่วยกินลูก อืมไม่ต้องเสียใจลูกไม่ต้องเสียใจ
ลอตเตอรี่ของจริงกินไม่ได้นะคะเอาเบอร์เกอร์ครับสองขอบคุณครับ
หลายชั้น น่ากินมากลูกคติดูสินี่
โอ้ยแม่โอ
อืม้อร่อยลูกอืม อร่อยมากๆลูกอื
ตาติละล่ะ
มอร่อยอร่อยลูกอืม
วันทูที
อืม
เออ แม่ เนื้อมันไปไหนหมดอ่ะ
ทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะลูก
งั้นนะสิแม่ มันไม่มีเนื้อเลยอ่ะ เนื้ออยู่ตรงไหนอ้าอ้าแม่ แม่มันรู้
ไม่เป็นไรคตินี่แม่ซื้อขนมมาฝากลูกด้วย
อุ้ยชอบชอบชอบ แม่ ทำไมของตีโดนรถทับมาหรือไงอ่ะ แรงหมดเลยอ่ะ โอ้
คติของแม่มันใหญ่อย่างนี้ลูกไม่เคยเจอเลยลูกแม่แม่ไม่เคยเห็นเลยลูก
แม่ ใหญ่เท่าหน้าแม่เลยอ่ะโอ้มันจะกินได้เหรอใหญ่ขนาดโอ้
อร่อยดิลูก
กรอบ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมของคนปนกินแล้วคติ
เออ ทำไมเราได้อย่างเงี้ย
มาคติวันนี้เรามาทอดไข่กินกันลูก
เย้ โอ้
แม่ได้แฝดสามเลยลูก
โอ้ยแม่โชคดีจังอะได้ไข่ไก่เยอะขนาดนี้เลยอะอุ้ยซื้อที่ร้านไหนอะนี่ของตีบ้างแม่
มาดู
นี่ นี่ นี่ยะอะอะ อ้าวทำไมไข่แดงกระติดเดียว โอ้
นี่ไข่แดงของแม่สามเลยขันติเห็นไหมนี่
โชคร้ายจังได้ไข่แดงนิดเดียวเองอะอุ้ยน่ากินมาก ไม่เป็นไรติมีของติทุกคนเดี๋ยวไปเทบ้างนะครับนี่ลงไปว้าว แม่ นอนของวัน
อืมอร่อยอ่ะ
โอ้ ยิ่งกว่ามหาสมุทร
อุ้ยมันจะเค็มไหมลูกขันติมันจะเค็มไหมนะ
โอ๊ย แม่ มีเปลือกด้วย
ไม่เป็นไรลูกแม่ซื้อสตรอเบอรี่มาฝากลูกขันติอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของแม่
ว้าวน่ากินจังเลยอ่ะอ่ะ เอ๊ะ อ้าวนี่มันเน่าแล้วอ่ะ
ลูกใหญ่มากลูกนี่ดูนี่ดูนี่
โอ้โห ดูโอ้นี่มันสตรอเบอรี่ยักษ์ก็แม่
อืมอร่อยมากหวานลูกหวาน
โอ๊ยเน่าจะลาขึ้นเลย
มาขันติมามาฉลองกันวันนี้แม่ถูกหวยแม่เลี้ยงเค้กลูกโอ้ยเลยเลย้
เค ก
ฉลองกันลูกวันนี้วันนี้แม่ดวงดีลูก อืมอร่อยลูก
อี อ้า อืมอืม อืมแม่ทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกขันติอ่ะเรากินของแม่ก็ได้ลูก
เปรี้ยวอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่กินนะ
กินของแม่ก็ได้ของแม่อร่อย
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ดวงซวยขนาดนี้เนี่ย
อย่าทำกันแล้วลูก นี่แม่ซื้อไอศครีมและน้ำโค้กมาฝากลูก
โอ้
มาลูกกินไอศครีมก็ลูก
ฮะ
ใบอะไรนะขันติอ่านให้แม่หน่อยสิลูกใบอะไร
ยินดีด้วยคุณได้กินฟรีตลอดปี
เย้
แม่
แม่ได้กินฟรีโอ้ขันติแม่ทำไมโชคดีอย่างนี้ดูดิดูหวยก็ถูกแต่แถมได้กินฟรีตลอดปีด้วยลูก
ไม่ได้กิน โอ้ แม่ ของที่มันมีแต่คนนะ แม่ แม่ติ่มตรงปลายคอนิดนึง แม่ก็กินฟรีตลอดไม่โชคร้ายเลยเนี่ย เลยขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
มาขันติแม่ซื้อน้ำพัดลมมาฝากมา
แม่แม่แม่
บ๊ายบาย